ใต้แป้นสตอรี่ วันก่อนครับได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเรื่องการ์ตูน Slamdunk การ์ตูน Slamdunk ในปีนี้กำลังจะทำเข้าฉายในโรงหนังนะครับ เขาจะเข้าฉายที่ญี่ปุ่นในวันที่ 3 ธันวาคมปี 2022 ซึ่งการ์ตูน Slamdunk ที่เราเคยดูมาเนี่ยมันมีทั้งหมด 276 ตอน เป็นหนังสือการ์ตูน 31 เล่ม นี่คือคู่มือการเล่นบาสเล่มแรกของนักบาสทั่วทั้งไทยและญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ทาเกฮิโร่ อิโนอุเอะเนี่ยได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ได้ดีมากนะครับ เขาได้ทำให้การ์ตูน Slamdunk เนี่ยเป็นที่นิยมสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มจะเล่นบาส และก็เป็นส่วนเชื่อมโยงระหว่างบาสเกตบอลญี่ปุ่น และก็ NBA ในช่วงเริ่มต้นที่อาจารย์เขียนเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ตั้งแต่ปี 1990 ถึง 1996 เป็นช่วงที่ NBA อยู่ในยุค 90 เป็นยุคที่ไมเคิล jordan กำลังโชว์ฟอร์มได้ดี และก็มีบาสเกตบอล Dream Team ในปี 1992 ที่ทำให้บาส NBA เนี่ยมันบูมทั้งโลกนะครับ ท่านอาจารย์ได้เชื่อมโยงการ์ตูน Slamdunk กับ NBA ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเสน่ห์ของการ์ตูน Slamdunk เนี่ยที่ทำให้ใครหลายคนรักมันนะครับ นั่นคือมันเป็นการ์ตูนที่ไม่เวอร์เกินไป มันเป็นการ์ตูนที่มาจากชีวิตจริง และก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง ยกตัวอย่างเช่นซากุรางิฮานามิจิพระเอกของเราจากคนเล่นบาสไม่เป็น ใช้ความเพียรพยายามจนเป็นส่วนสำคัญในเกมบาสเกตบอล รวมถึง rukawa เติบโตจากคนที่เก่งคนเดียว เรียนรู้พยายามเข้าใจการเล่นเป็นทีมมากขึ้น หรือจะเป็นโจรกลับใจอย่างมิซึอิจากนักเลงหัวไม้จาก MVP ที่ผิดหวังและไปเป็นนักเลง และก็กลับมาหากีฬาที่เขารัก และก็เป็นส่วนสำคัญของทีมโชโฮคุ จะเห็นได้ว่าเสน่ห์ของการ์ตูนเรื่องนี้นอกจากบทบาทของนักกีฬาหรือว่าตัวละครแต่ละตัวแล้วเนี่ย อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มันเป็นทีมพระเอกที่แพ้ได้ ทีมพระเอกทีมนี้แพ้บ่อยครั้งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้เลียวนัน แพ้ไคนัน และทุกการแพ้พวกเขาจะเรียนรู้ และเก็บข้อบกพร่องมาแก้ไขให้พวกเขาเป็นทีมที่ดีขึ้น นี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่เหมือนชีวิตจริงมากๆ เป็นทีมพระเอกที่ไม่เวอร์เกินไป สามารถแพ้ได้ และทุกคนได้เรียนรู้การเล่นเป็นทีม เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และก็เรียนรู้และเข้าใจกีฬาบาสอย่างแท้จริงนะครับ เลยทำให้การ์ตูน Slamdunk เนี่ยเป็นที่นิยมอย่างล้นหลามนะครับ ในโพลสำรวจในปี 2012 เนี่ยเขายกให้การ์ตูน Slamdunk เป็นการ์ตูนยอดนิยมอันดับที่ 2 ตลอดกาล เป็นรองแค่วันพีซเท่านั้น เขาขายไปประมาณ 120 ล้านก๊อปปี้นะครับ และก็การ์ตูน Slamdunk เนี่ยเป็นผลกระทบเชิงบวกต่อนักบาสญี่ปุ่นเยอะมาก ได้มีสินค้ามากมายของ Slamdunk ออกมาขาย ไม่ว่าจะหนังสือการ์ตูน จะโปสเตอร์ จะตัวละคร ตุ๊กตา รวมถึงรองเท้า Air Jordan รองเท้า Air Jordan เคยทำ Air Jordan 6 รุ่น Slamdunk เป็นรองเท้า Air Jordan 6 และก็มีลาย Slamdunk ออกมาขายในปี 2014 นะครับ นอกจากยอดขายและความนิยมของการ์ตูน Slamdunk นะครับ อีกหนึ่งความสำเร็จของการ์ตูนเรื่องนี้นั้นคือ เป็นการ์ตูนที่ผลักดันให้วงการบาสญี่ปุ่นก้าวไปข้างหน้า เขาทำให้ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นแท้ๆอย่างลุยฮาชิมุระได้เข้าสู่ NBA และก็ผู้เล่นอย่างยูไดบาบะเคยไปอยู่ใน training camp ของ Golden State Warriors training camp ของดัลลัสมาวริกรวมถึงยูตะวัตานาเบะก็กลายเป็นผู้เล่นระดับ NBA ยูตะวัตานาเบะได้บอกว่าเขาหลงรักการ์ตูน Slamdunk มาก เขาอ่านการ์ตูน Slamdunk เป็นร้อยๆรอบ และก็เขาจะบอกว่าครั้งแรกที่ได้อ่านการ์ตูน Slamdunk เนี่ยเขาอ่านและหยุดมันไม่ได้ เขาอ่านมัน 3 วันติดและก็จบเรื่องนั้นทันที เขาหลงรักการ์ตูน Slamdunk ทุกครั้งที่ NBA ปิดฤดูกาลและยูตะวัตานาเบะจะกลับบ้านที่ญี่ปุ่น เขาจะกลับไปอ่านหนังสือ Slamdunk อีกหนึ่งครั้งนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนเรื่องตลกแต่การ์ตูนเรื่องนี้จากวันที่เขาอ่านเนี่ยเขาเห็นสวาคิตะไปอเมริกา เขาก็มองว่าในวัยเด็กเนี่ยมันเหมือนความฝัน แต่ตอนนี้เขาได้ไปอเมริกาได้อยู่ใน NBA เหมือนที่สวาคิตะเป็น เขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่าน Slamdunk เป็นร้อยร้อยรอบ เขารักการ์ตูนเรื่องนี้มาก เขาเติบโตมาจากการ์ตูนเรื่องนี้ เขารักการเล่นบาสก็เพราะการ์ตูน Slamdunk เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาจะเล่าเรื่องการ์ตูน Slamdunk ให้เพื่อนร่วมทีมใน NBA ฟัง ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้เล่นอเมริกาเนี่ยไอดอลของคนอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นไมเคิล Jordan เมจิก จอห์นสันแลร์รี่เบิร์ดเป็นต้น แต่ว่าไอดอลของคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็น rukawa ซากุรางิและก็เซนโด ซึ่งสมาคมบาสเกตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเคยให้การยอมรับว่าการ์ตูน Slamdunk เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาบาสประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขามองว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผลักดันให้บาสญี่ปุ่นเนี่ยไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับ ใครจะเชื่อว่าวันที่การ์ตูนออกมาคนญี่ปุ่นยังเล่นบาสได้ไม่ดี แต่ใครจะเชื่อผ่านมา 10-20 ปี ได้มีนักบาสญี่ปุ่นไปเล่นใน NBA จริงเหมือนในการ์ตูนนะครับ นี่คือหนึ่งในการ์ตูนที่เปลี่ยนโลกเลยก็ว่าได้นะครับ นอกจากการ์ตูน Slamdunk เนี่ยจะส่งคนจากญี่ปุ่นไป NBA แล้ว ในเนื้อการ์ตูนเองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ NBA มาตลอดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฉากที่ซากุรางิส่งพลาดในเกมกับไคนันท้ายเกม มีแฟน Slamdunk จำนวนมาก เอาไปเทียบกับเกมบอสตันเซลติกเจอกับดีทรอยต์พิสตันในปี 1987 เกมที่ 5 เกมนั้นไอเซโทมัสส่งไม่ระวังก่อนโดนแลร์รี่เบิร์ดขโมยบอลไป และก็ปิดเกม เขามองว่าจังหวะทั้งสองจังหวะคล้ายคลึงกันมากๆ รวมถึงท่าชูตลูกโทษของพระเอกอย่างซากุระงิ มันเป็นท่าควักกะปิ ซึ่งคล้ายท่าของลิกแบรี่ที่ใช้ในปี 1978 1978-1979 ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความแม่นเนี่ยสูงถึง 94.7% เขามองว่าอันนี้เอามาจากเรื่องจริงใน NBA นะครับ และก็อีกหนึ่งปมปัญหาที่ฝากไว้ให้พูดคุยกันซากุระงิใช่ Rodman หรือไม่ การ์ตูนเรื่องนี้ถูกเขียนขึ้นในปี 1990 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเดนิส Rodman ยังอยู่ที่ดีทรอยต์พิสตันยังเป็นผู้เล่นธรรมดาโดดเด่นแค่เกมรับเกม rebound บอลยังไม่ได้ทำผมสีฉูดฉาด ในวันที่ Rodman เริ่มทำผมเนี่ยตอนนั้นเขาย้ายไปอยู่ซานแอนโตนิโอสเปอร์ในปี 1993 ซึ่งในปี 1993 เนี่ยในการ์ตูน Slamdunk ซากุระงิแพ้ไคนันและก็ตัด skinhead เป็นผมแดงพอดี ซึ่งในปี 1993 เนี่ยเดนิส Rodman ได้ย้ายไปอยู่ซานแอนโตนิโอสเปอร์และก็เริ่มทำสีผม เขาได้แรงบันดาลใจมาจากไซมอนฟินนิกหนึ่งในตัวละครนะครับ และก็หลังจากนั้นมาเนี่ยเดนิส Rodman ก็ทำสีผมมาตลอด มันเลยเกิดคำถามว่าเดนิส Rodman กับซากุระงิเป็นคนคนเดียวกันจริงหรือไม่นะครับเอาละครับใน part สุดท้ายเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบตัวละคร Slamdunk กับ NBA นะ มันเป็นกิจกรรมถกเถียงกันมาตลอด เรามาเริ่มกันดีกว่าว่าใครเหมือนใครกันบ้าง ผมได้เก็บข้อมูลมานะครับ คนแรกเซนเตอร์ Akagi เขาว่าเหมือนแพทริกอีวิงซากุระงิฮานามิจิเขาว่าเหมือนเดนิส Rodman small forward rukawa เขาบอกว่าเหมือนไมเคิล jordan ร่างแรกไมเคิล jordan ที่ยังเล่นคนเดียวยังไม่จ่ายบอลให้ใครนะครับ แล้วก็เลียวตะมิยางิกาดจ่ายคนเก่งเขาว่าเหมือนเควินจอห์นสันและมิซึอิมือ3แต้มในตำนาน เขาเอาไปเทียบกับเรจจี้มิลเลอร์หรือบางคนเอาไปเทียบกับเจฟฮอนาเซกนะครับโคงูเละผู้เล่นตัวสำรองที่ลงมาเปลี่ยนเกม เขาเอาไปเทียบกับโทนี่โคโคสตัวสำรองที่ช่วยชิคาโกบูคว้าแชมป์นะครับ ส่วนในทีมคู่แข่งกันบ้าง มากิคนที่เก่งที่สุดของไคนัน เขาเอาไปเทียบกับเมจิกจอห์นสันด้วยเสื้อสีเดียวกันด้วยวิธีการเล่นการแบกทีม จินมือ3แต้มของไคนัน เขาเอาไปเทียบกับพิปเพนแต่ส่วนตัวเนี่ยยกให้เป็นเกนไรท์อีกหนึ่งคนนะครับคิโยตะเจ้าลิงของไคนันนะครับ เขาเอาไปเทียบกับราเทลสปีเวลนะครับ และก็มิยามาสึเจ้าแว่นเจ้าเนิร์ดของไคนัน เขาเอาไปเทียบกับมักซี่โบลเพราะว่าเป็นตัวเล็กแล้วก็ลงมาเปลี่ยนเกมได้ แล้วก็เป็นผู้เล่นที่เหนือความคาดหมายนะครับอากิระเซนโดฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของเรียวนัน เขาเอาไปเทียบกับไคลเด็กเลอร์หรือแลร์รี่เบิร์ดนะครับ ด้วยความฉลาดในเกมด้วยมันสมองของเขา เขามองว่าใกล้เคียงกับแลร์รี่เบิร์ดนะครับ ฟุคุดะฟอร์เวิร์ดจอมเล่นเกมรุก เขาเอาไปเทียบกับเบอร์นาร์ดคิงเพราะเป็นผู้เล่นที่เล่นเกมรุกเหมือนกัน และไม่ค่อยถนัดในการเล่นเกมรับนะครับ อุโอซึมิ เจ้าลิงยักษ์กอริลลายักษ์ของเรียวนัน เขาเอาไปเทียบกับอารอนโซมอร์นิงเพราะเป็นอลิตัวฉกาจกับแพทริกอีวิงนะครับ เคนจิฟูจิมะเขามองว่าเป็นการ์ดที่ฉลาด control เกมได้ เขาเอาไปเทียบกับจอห์นสต็อกตัน หรือบางคนก็แอบเอาไปเทียบกับแลร์รี่เบิร์ดเพราะใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็เป็นผู้นำทีมเป็นคนที่ฉลาด โทรุฮานางาตะ เขาเอาไปเทียบกับโรเบิร์ตพาริสหรือบางคนก็บอกว่าเหมือนฮาคีมโอลาจูวอนเพราะมีสเต็ปเท้าวงในเหมือนกันโมริชิเงะเซนเตอร์ดาวรุ่งที่มีอนาคตสดใสในวงการบาสญี่ปุ่น เขาเอาไปเทียบกับยักษ์ใหญ่อย่างชาคิลโอนิลนะครับ และคนสุดท้ายมือหนึ่งในเรื่องอย่างสวาคิตะเนี่ยเขาเอาไปเทียบกับเพนนีฮาร์ดอเวย์นะครับ เขามองว่าด้วยทักษะด้วยความสามารถมีอะไรคล้ายคลึงกันมากๆเอาละ part สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวคอมเมนต์กันสนุกอย่างแน่นอน คุณคิดว่าใครเหมือนใคร ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วย คอมเมนต์บอกกันครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ